ฮัลโหล test ฮัลโหล test เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลปะจักกะฮู้ปะจักกะฮ่าวปะจักกะฮ่าว นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่อง DECEPTION ของเรานั่นเองนะครับอยู่กับผมอาร์มคนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับในเกม Resident Evil โฟร์ นะครับผม กับนะครับช่วง ปราบบอสนะครับ อี พี ที่สามนี่เป็นบอสหัวหน้าหมู่บ้าน เราจะทำบอสให้ครบทุกตัวเลยนะครับผมปืนที่ผมใช้จะเป็นปืนใน อ่าที่อยู่ในหมู่บ้านมีขายให้เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูแบบปกติก่อนนะแบบที่ไม่ใช้แบบปืนโกงอะไรเงี้ยผมจะทำให้ดูนะครับคุณผู้ชมไปพบกันเลยฮะ เดี๋ยวจะมี cutscene นะครับคุณผู้ชม ให้เรากดมันจะมี Quick Time Event ให้นิดนึงโอเค อ่ะปุ๊บเรามาถึงเราก็ยำยำเขาเลย ยำเลยครับยำเลยอัด อัดให้เต็มอัดให้เต็มครับอัดให้เต็มต้องอัดให้เต็มนะ เออ อัดจนกว่าเขาจะถอดไอ้ไอ้นี่ออกครับ อือหืออือหืออัดเต็ม อัดเต็ม speed เขาตีเขาตีเขาตี reload แป๊บ โอเคลุง โอเคลุงปุ๊บเนี่ยเป็นไง มีพกก็ใช้พกดิครับเฮ้ยยังยังยัง ถ้าลอยอย่างนี้ อ่าผมขอใช้ลูกซองคู่พกก่อนแล้วกัน โอเคลูกซองคู่พก ลูกซองคู่พก โดนไหมโดนไหมผมยิงอะไรเนี่ย โอเค ผู้ชมมันก็ลุ้นๆอยู่นะผมปกติผมไม่เคยเล่นฆ่าแบบธรรมดาเลยอะ ผมจะฆ่าแบบทางลัดของผมเสมอเพราะว่ามันจะเสียเวลานิดนึงมันก็เสี่ยงตายด้วยแหละ เออเอาเข้าไปให้ดิครับ เออคุณลุงล่วงอ้าตายเลยครับ นี่นะครับผมเป็นแบบฆ่าธรรมดาให้เรารัวลูกซองไปที่ตัวเขาแบบ อย่างจังหนับเออคุณผู้ชม มันก็จะเข้าเป้าอย่างนี้นี่เองนะครับผม ใช้ประมาณก็พอสมควรอยู่คู่กับพกอันนี้คลิปแรกในคลิปที่สองเดี๋ยวจะใช้ ที เอ็ม พี นะคู่กับ นี่เลยปืนพี่เบิ้มโอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันฮะ นะครับคุณผู้ชม นี่ผมไปเอาไปเอาปืนมาละก็จะมี มันชื่อว่าปืน My Thrower นะคุณผู้ชม เออก็เหมือนเป็นยิงแบบปืนจี้จุดนิดนึงอะไรเงี้ยยิงระเบิดผมมีโอกาสแค่สิบนัดอ่ะ แล้วก็ ที เอ็ม พี นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันคุณผู้ชมโอเคไปกันเลย ใครจะใช้ปืนนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะผมเล่นให้ดูแบบตามที่ผมถนัดอะไรเงี้ยไปปรับใช้กันได้นะครับคุณผู้ชม เออสำหรับใครที่เล่นใหม่อะไรเงี้ยโหมดโปรมันก็จะยากนิดนึงนะอันนี้เป็น professional นะครับผม ค่อนข้างที่จะดูเดือดเราก็จี้จุดเขาไปก่อนตึ๊บ ตั้ม ตื้อ ปึ๊บเขาก็จะเอ็นเอียงเอ็นเอียง ลุงจะเอ็นโอ้ยไม่โดน โอ้ยเขาโอ้ยเขามาไว เขามาไวเขามาไว เขามาไว เออ เสียไปมันมีทั้งหมดกี่นัดอะ มีทั้งหมดสิบนัดผมยิงไปละห้าโอเค ต้องรอเขาโอเครอเขาต้องเอาให้จนกว่าจะหลุดนะคุณผู้ชมต้องยิงจริงๆเราต้องวน วนจนกว่าเขาจะหลุดจากไอเนี้ย ที่เป็นร่างร่างท่อนไม้เขาอะร่างท่อนล่างเขาครับ อุ้ยค่อนข้างถึกนะคุณผู้ชม ก็จริงๆไม่ค่อนข้างถึกเขาเป็นบอสอะบอสหัวหน้าหมู่บ้านตัวเนี้ย แซมโดนไหมเออ เฮ้ยคุณผู้ชมเขาไม่หลุดสักทีคุณผู้ชม ผมผม น่าจะซวยแล้วโอเคครับ เหลือหนึ่งนัดแถมให้ลุง เอาไปเลย ติดตัวไว้ติดติดติดตะลิลิติดติดตะลิลิติดติดตะลิลิติดติดพร้อมสองร้อยห้าสิบนัดคุณลุง เออลุงล่วง โอ้เขาขึ้นไวมากขึ้นไวมาก ขึ้นไวมาก ขึ้นไวมากขึ้นไวมากเออล่วงมา ล่วงมาคุณลุงคุณลุง ขออนุญาตอ้าตายเลยครับ นี่ก็คือใช้ปืน My Thrower ของเรานั่นเองนะครับผม เออโอ้ยก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมพูดไปเล่นไปมันเป็นจริงๆมันเหมือนระเบิดมือเนี่ยแหละ มันก็ยิงไปแล้วมันก็ติดติดแต่กระสุนหายากมากครับเลยไม่ค่อยนิยมมีใครใช้กันแต่มันใช้แก้สถานการณ์ได้ดีนะ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูแบบที่สามกันเลยฮะ อ่ะคุณผู้ชมมาถึงแบบที่สามกันแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยผมจะใช้ปืนนี้คู่กันนะจะเป็นปืนลูกซองอ่าเรามีทั้งหมดยี่สิบแปดนัดคุณผู้ชมข้างในน่าจะมีประมาณ ห้าถึงสิบ นัด แล้วก็ใช้ตัวหัวปีนะครับ Rocket Launcher ของเรานั่นเองที่แบบยิงแล้วทิ้งเลย สามหมื่น บาทสำหรับใครที่หัดเล่นตอนแรกก็สูตรนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือเนี่ยผมจะทำให้ดูโอเคไปกันเลยฮะ ห่อวินนิดนึงนะครับผม จบจากนอกเอ้ยนอกไหนวะนอกบ้านไงเรา เอาละครับโดน cutscene ประมาณสิบกว่ารอบ คุณลุงมา เออรู้ว่ายิงตรงกลางนะครับ ยิงตรงกลางน่าจะเป็นจุดอ่อนจุดอ่อนครับจุดอ่อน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  จุดอ่อนจุดอ่อนถ้าลูกซองเนี่ยต้องกระหน่ำกระหน่ำ summer sale กระหน่ำ summer sale summer sale รถโอ้โหเขาจับเขาแอบจับแอบจับคอยบอเออ ต้องหลบนิดนึงฮะหลบนิดนึงหลบนิดนึงโอเค reload แป๊บ ขอ reload แป๊บคุณลุงอ่ะพอเขาอยู่อย่างนี้ปุ๊บเขาจะห้อยเราจะมีจังหวะเดียวเท่านั้นนะเราต้องรีบกดปุ๊บ ซัดเลยโอเค ง่ายมากครับ บอกเลย ได้นี่ครับได้โอ้โหลูกตาขโมยลูกตานั่นเอง โอเคจบกันไปแล้วนะครับกับบอสหมู่บ้านนะครับผมโอ้ตัวยังดิ้นอยู่เลยคุณผู้ชม เลยไปเจอเขาอีกทีตอนไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับกับบอสตัวถัดไปฝากติดตามผลงานด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ บุยบุยแจกัน